สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับ เป็น map Tower Defense Simulator นะครับ ก็จะเป็น map นี้จะเป็นคลิปแรกของ map นี้ในช่องนะครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกัน โดยคลิปวันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับ Minigunner หรือว่า unit ที่ผมเพิ่งจะได้มานะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ชีวิตผมง่ายขึ้นแบบ 300%นะครับ ก็คือมันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของ Militant ครับ แต่ว่า Militant มันเป็นตัวแบบต้นเกมไง แล้ว Minigunner มันเป็นตัวปลายๆแล้ว เพราะว่าค่าอัพมันก็แพงหน่อย แต่ว่าพวกเราก็มีฟาร์มกันอยู่แล้วทุกคนอะเนาะ <coughs> มันก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องการอัพ Minigunner เท่าไหร่ ก็อันนี้นะครับเป็นตัวที่แบบเปลี่ยนชีวิตของผมเลย แล้วก็ผมว่าจะพาไปลองเล่นโหมด Fallen นะครับ ซึ่งอันโหมดนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าเราจะผ่านไหม แต่ผมว่าถ้าผ่านก็ได้นะครับ เราจะไปลองโซโล่โหมด Fallen กันนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นโหมดนี้มาก่อนเลยอะ รู้สึกเหมือนตัวเราจะไม่ไหวแต่ก็ขอลองเล่นหน่อยเถอะ ก็ผมไม่เคยเล่นโหมดนี้เลยอะ เพื่อนผมก็มันบอกว่าโหมด Fallen มันได้เพชรด้วย ผมก็อยากได้เพชรเหมือนกัน เพราะว่าผมจะเอาไป ซื้อเป็นตัวของ Bowler นะเป็นตัวต้นเกม ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเราต้องควรเรื่อง map อะไรก็ผมก็ไม่ค่อยเก่งด้วย เราจะมาเป็น Militant เลยนะครับ ซึ่ง damage จะแรงกว่า Soldier มากๆเพราะว่า DPS มันยิงเร็วกว่านั่นเอง ยิงไป เราก็จะวางฟาร์ม เราน่าจะต้องวางฟาร์มเยอะกว่าเดิมนะ เพราะว่ามันใช้เวลา เราน่าจะต้องใช้ Minigunner จำนวนมหาศาล ระหว่างนี้เราก็อัพฟาร์มไปยาวๆเลย ไม่ก็เดี๋ยวจะวาง Militant เพิ่มอีกสักตัวนี่แหละ แล้วก็อัพฟาร์มยาวๆแหละ ไอ้เหี้ยมอนเลือด60มาแล้ววะ พอไหวอยู่ Militant 2ตัวพอไหวอยู่ถ้าตัวเดียวแบบเมื่อกี้ไม่น่าไหวแล้วเดี๋ยวเราวาง Militant เพิ่มอีกดีกว่า เพราะว่าตัวมันน่าจะเริ่มมากันละ ไปได้ Minigunner จริงๆอะไอ้เหี้ย รูด Minigunner ยิงมัน เป็นไงตายเลยดิ วาง Militant เพิ่มกัน ถึง damage มันจะน้อยแต่อย่างน้อยก็ช่วยตีอะ <coughs> Wave 13นะรู้สึกมันจะมี40 wave ใช่ป่ะ น่าจะไม่รู้มัว เพราะว่า Mountain มันมี40ไง ก็ตีไปมัวๆ <coughs> อะไรติดคอวะ <coughs> น่าจะไหวอยู่แหละ Minigunner เรา DPS โหด เฮ้ยเหมาเบิ้ลกว่าไม่ทันโอ้ยเสียงเป็นไรเนี่ย <coughs> เงินมั้งเนี่ยวะ ตังกูมัน โอ้เสียงดังปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยเว้ย เฮียกูยิงเกาะหลุดเลยไปเฮียกูโคตรจัด tower กูยิงเกาะหลุดเลยอะ อยากได้ mortar อยากได้ mortar อยากได้ mortar เฮ้ย อ๋อนึกว่าหลุด กูย้อนสอนให้ อ้าวตายหมดแล้ว อัพตังค์หน่อยเว้ย โอ้ฟาร์มตันหมดแล้วมาได้เวลาสนุกแล้ว เอ้ยเฮียบอสมา Fallen Giant เฮียเลือดแม่ง 4,000 น่าจะไหวอยู่ กูเป็นห่วงอะตัววิ่งมันโหดกว่าอีก เฮีย mortar ส่วนใหญ่อย่างเวล2เอ้ยไม่ใช่ดิพูดผิด minigunner เอออ่ะ minigunner ก่อน เอ้ยเหมา หงุดหงิดแล้วนะ เฮ้ย Fallen ชิลมา ชื่อโอ้โหอุ้ยแม่งเท่อย่างวะ เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งเฮ้ยมันวิ่ง ยิงมัน อ้าวไม่วิ่งแล้ว เฮ้ยมี Fallen Angel ด้วย เรียกถูกป่ะไม่รู้ เป็นตกสวรรค์ นางฟ้าตกสวรรค์ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ไอ้เชี่ยโคบังกูแตกแอะ อุ้ยได้ทอง700ถือว่าได้อยู่ โอ้ยเฮียคลิปกู เอ้ยคลิปนี้ มีแค่นี้ครับ ก็แค่มาลองเล่นโหมด Fallen อ่ะเราก็เล่นได้ถึง wave 3เมตรเอา เพราะว่า minigunner ไม่พออ่ะ ต้องไปหาตัวอื่นมาเพิ่มอ่ะ ก็ bye bye ครับคนดูทุกคนจุ๊บมัวผมรักคนดูทุกคนนะครับแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็พอละ bye bye ครับ